ครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ kettlebell นะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อของ Anko นะครับซื้อที่เซ็นทรัลนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีลด 60% อยู่นะครับก็ราคา 855 บาทพี่อันซื้อได้ราคา 342 บาทนะครับโอเค ราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับก็เลยซื้อมาความจริงอยากได้มานานแล้วแหละแต่ว่า 800 กว่าบาทเราก็ไม่กล้าซื้อนะครับพอจัดลดราคาเหลือ 300 กว่าบาทนี่จัดมาเลย ก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราให้ดูงานวัสดุนะครับก็จะเหมือนกับ kettlebell ทั่วไปนะครับ แต่ว่าของราคาที่มัน 800อ่ะมันจะดีกว่า 4 500 คือว่าตรงนี้นะครับเขาจะมีการนะครับไอ้พวกคมความสากเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดูมุมนี้นะครับ มันจะน้อยกว่าไอ้ของละ4 500นะครับ ก็แต่ว่ายังไงก็พูดตรงๆนะมันก็จะมีความสากอยู่นิดนึงนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้มือเราหยาบกระด้างนะครับ เราต้องเนี่ยซื้อถุงมือมาด้วยนะครับ แล้วก็ปึ๊บนะครับ ยกมือแล้วจะได้ไม่สาก แล้วก็ดูในเรื่องของวัสดุนะครับ เรื่องของวัสดุเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเกรด4 500นะครับเนี่ย ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่โอเค ถึงแม้จะมีรอยอยู่นิดนึงนะ พูดตรงๆก็มีรอยอยู่แต่ว่าถามว่าวัสดุที่จับเนี่ยรู้สึกถึงคุณภาพที่ดีกว่านะครับ ก็โอเคครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีนะครับเลขว่า 6 โลนะครับ บางคนถามว่าทำไมพี่อันซื้อ 6 โลมา อ๋อ มันเหลืออยู่ 2 อันครับ 6 โลทั้งคู่ ก็เลยซื้อมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครถามเนี่ยนะครับว่าวิธีการเลือกไอ้ kettlebell เนี่ยเลือกยังไงเหรอ ก็คือว่ามันมีวิธีการเช็คนะครับ อย่างแรกคือการ kettlebell เนี่ยเล่นอยู่ 2 แบบคือแบบยกขึ้นยกลงครับแบบดัมเบลอย่างเงี้ยแล้วก็ยกนะครับปึ๊บปึ๊บวัดอย่างเงี้ย ถ้าเกิด 10 ครั้งเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักเนี่ยหรือมีแรงหนืดนี่โอเคนะครับก็ใช้ได้ กับท่าที่2นะครับก็คือท่าอย่างนี้เล่นกล้ามท้องเนี่ย นะครับ เล่นอย่างนี้ปึ๊บก็นะครับ ชึดนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครจะซื้อเนี่ยมันจะต้องมี 2 ระดับนะครับ ก็คือระดับที่เอาไว้ยกขึ้นยกลงแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยไอเนี้ยเพื่อนพูดตรงๆนะมันได้ระดับอย่างเงี้ยของยกขึ้นยกลง แต่ว่ามันไม่ได้ตรงนี้นะเพราะมันเบาไป แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีอันนี้เราก็ประยุกต์ได้นะครับ ก็แกว่งหลายๆรอบมันก็ โอเคนะครับ ก็สามารถแทนอันที่น้ำหนักพอดีได้ โอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็โอเคนะครับ วัสดุใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีอันนี้ให้ดูอีกทีนะครับ นี่ก็มีเลข6ตรงกลางด้วย ก็จับใช้ได้ครับใช้ได้ดีกว่าของ 4 500 เยอะในราคาที่ 300 กว่าบาทที่ลดกันอยู่ตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ